สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องอะไร
Zenon
เอาวันนี้มีอะไรมาโชว์
Baryonyx
อ๋อ เป็นของเล่นอะไร
ไดโนเสาร์ Jurassic Park
วู้วู้สุดยอดเลย Baryonyx ตัวนี้สุดยอดไหม สุดยอดเลยใช่ไหมครับ
มันโดนหักคอ
มันโดนหักไม่ใช่หักคอ
คืออะไร
มันสามารถ ขยับคอมาอ้าปากได้ อ้าปากงับอ่ะ มีไฟด้วย เอามาให้เพื่อนๆดูใกล้ๆก่อนมา ก็จะเป็น Baryonyx เวอร์ชัน Jurassic World นะครับ
มันมันมีนี้ด้วยอันดฟ้านะ
นี่ สีสันสวยงามดู ให้ดู detail สีก่อน
อ่า ฝึงพิง
ดู นี่โอ้
อ่าพอ
มีเสียงด้วย
พอ
ตัวนี้ ฮะ
ตัวนี้เรามี
อ๋อครับ โอเค เพื่อนๆดูด้านหน้าก่อน ก็จะเป็น Baryonyx ที่มีไฟ ไฟตรงนี้
ตัวนี้ก็มีนะเนี่ยไพโนแรปเตอร์
ครับ มีตรงนี้ใช่ไหม
มีทุกตัว
อ๋อมีไฟตรงนี้ที่คอ แต่ตัวนี้เป็นปุ่มกดให้มันงับเนี่ยอ๋อ คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้นะเผื่อเพื่อนๆอยากไป
สแกน
สแกนกันนะครับ
ก็สแกนเลย
ก็สแกนได้เลยนะครับ อ่า ส่วนหางก็ขยับได้ มือก็ขยับได้ ให้ดู detail ด้านหน้านะครับ
ดีเทลแล้วหน้าสวย
เดี๋ยวด้านหน้าสวยงาม เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง
นี่ตัวนี้เรามี
อืม detail ด้านหลัง
ตัวนี้เรายังไม่มี
ให้ดูกล่องด้านหลังประมาณนี้ เนี่ยก็จะมี step บอกนะ กดหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นไฟสองครั้งเสียง กดครั้งที่สองก็จะเป็นไฟครับ ก็เป็นไฟสามครั้งแล้วก็เสียงนะครับ อ่า เป็น step ของเขา
บาริโอนิ
แพ็กเกจด้านหลังสวยงาม ตัวนี้รหัสของเขาจะเป็น
เฮด
เอช ที พี หกแปด นะครับ กับ Baryonyx ตัวนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยว unbox ให้กันได้ชมเลยไป
ตรงนี้มันเหมือนจะเปื่อยเลย
เออกรรไกรเราหายไปไหน ไม่เปื่อยไม่เปื่อย กรรไกรไปหากรรไกรก่อน
ไปหากรรไกรช่วยกัน
มากรรไกรหาไม่เจอ
ก็เอา
ใช้มีคัตเตอร์ก็ได้เนาะโอเค
คัตเตอร์แทน มาแกะกัน
แกะกันเลย
กับบาริโอนิก
อืม ที่จริงเนี่ยไดโนเสาร์มันอยู่ในแพ็กเกจมันจะสวยกว่านะ
ใช่
<laughs> แกะออกมาแล้วดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เออใช่
ตัด อ๋อมีเชือกรัดที่เท้า
เวลาที่เช้า
ใช่ไหมอ๋อรัดที่ข้อเท้า ตัดก่อน อืม
นี่มันยังรัดอยู่ อ่ะ
โอเคเขาหลุดมาแล้ว
บาริโอนิก
กับ บาริโอนิกโอ้ตัวนี้สวยนะ
ใช่
ตัวใหญ่ด้วย อ่าเวลางับ เดี๋ยวจะเพิ่งเอาตัวอื่นมามั่วสิครับทีละตัว อ่ะโอเค เดี๋ยวให้ดู detail นะครับฝั่งนี้ ดูใกล้ๆนี่ส่วนหัว
บาริโอนิก
ส่วนฟันนะครับจับอ้าปากได้
ไม่อันตราย
ฟันเหลืองนิดนึงสงสัยไม่ค่อยแปรงฟัน
อ่า
นี่ข้างนี้ก็สวย
ไม่มีคนแปลงฟันให้เลย
มือสองข้างนะครับ ก็โยกหน้าโยกหลังได้นะครับกางออกได้นี่
เฮลเบ
นี่
เฮลเบ
ตัวนี้เสียงดังอยู่นะ
เออใช่ ตัวเล็กเสียงดัง
ด้านข้างก็ประมาณนี้ดูที่ขา เล็บสีดำท้องนะครับลำโพงอยู่ข้างล่าง ฝั่งนี้โอ้โหรายละเอียดสวยมากดู detail งานสีงานอะไร
พ่อถ้าตัวหนึ่งหักคอตัวหนึ่งตายถ้าตัวหนึ่งหักคอไปด้วยก็ตายหมด
หาง หางก็แกว่งได้นิดนึง
ตายไปสองตัว
หมุนได้ <laughs> แกว่งได้หมุนได้นะครับหางโอเคกับบาริโอนิกตัวนี้เดี๋ยวให้ฟัง อันนี้งับ
ทำไมก็เสียงดัง
งับที่สอง
ได้ไหมเที่ยงเลย
งับที่สาม อ่าอันนี้กดตรงนี้
มีแบบที่ห้าเลยเหรอ ที่จริง
เออก็มี step เสียง step ไฟของเขาด้วย นี่
ถ้าเกิดว่าทำได้ ถ้าเกิดว่าทำได้มันก็ทำได้อยู่ดี
<laughs> โอเคกับบาริโอนิกครับอ่ะซีนอนไหม จะบอก บอกบาร์เพื่อนๆก่อนโอเคกับตัวนี้ครับบาริโอนิกนะครับผม ที่เราได้มาใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับผม
มีหลายตัวเลย
มีหลายตัวละเริ่มเต็มตู้ละโอเคแล้วเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บาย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 